ในปีคศ 1993 ก็มีธนาคารแห่งหนึ่งนะคะในประเทศแคนาดา ก็ได้จ้างโบรกเกอร์หุ้นอายุ 23 ปีที่ชื่อว่าเทรนไดสมิธ ในเมืองเมืองนี้เนี่ยที่ธนาคารแห่งนี้ตั้งอยู่ก็จะอยู่เขตรอบนอก ซ่อนอยู่ใต้เงาของมหานครแวนคูเวอร์ ซึ่งมีธุรกิจยักษ์ใหญ่ทั้งหลายตั้งอยู่ ด้วยที่ตั้งของเมืองและความจริงที่ว่าไดสมิธเป็นเด็กใหม่ไร้ประสบการณ์ จึงไม่ได้มีใครคาดหวังอะไรมากมายจากเขานัก แต่เขากลับสร้างความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและก้าวกระโดดจากกิจวัตรประจำวันง่ายๆ ไดสมิธเริ่มต้นในแต่ละเช้าด้วยการเตรียมโถ2ใบบนโต๊ะทำงาน ใบแรกค่ะ เขาได้ใส่คลิปหนีบกระดาษเอาไว้ 120 ตัว อีกใบก็เป็นโถที่ว่างเปล่า ทันทีที่เขาพร้อมทำงานในแต่ละวัน เขาก็จะโทรศัพท์หาลูกค้า หลังจากที่เขาวางหู เขาก็จะหยิบคลิปหนีบกระดาษ1ตัวจากโถใบแรก เพื่อที่จะไปใส่โถอีกใบที่ว่างเปล่า และก็เริ่มกระบวนการนี้ใหม่อีกวนไปเรื่อยๆนะคะ ทุกๆเช้าก็ทำแบบนี้เลยค่ะ เริ่มด้วยการใส่คลิปหนีบกระดาษ 120 ตัวไว้ในโถ1ใบ แล้วก็กดโทรศัพท์ไปจนกระทั่งหยิบมันใส่ลงในโถอีกใบจนหมด ภายใน 18 เดือน ไดสมิธหาเงินเข้าบริษัทได้ถึง 5 ล้านเหรียญ พอเขาอายุ 24 เขาก็มีรายได้ 75,000 เหรียญต่อปี หรือว่าเท่ากับ 125,000 เหรียญในปัจจุบัน ไม่นานหลังจากนั้นนะคะ เขาก็ย้ายไปทำงานด้วยค่าตอบแทนถึง 6 หลักกับบริษัทอื่น การสร้างความก้าวหน้านั้นเป็นเรื่องของความพึงพอใจ ส่วนการวัดผลได้ด้วยสายตา อย่างเช่น ย้ายคลิปหนีบกระดาษ กิ๊บติดผม หรือว่าลูกแก้วนั้นนะคะ มันทำให้คุณมองเห็นความก้าวหน้าได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ผลที่ตามมาก็คือ มันจะช่วยเสริมแรงพฤติกรรมของคุณ และก็ช่วยสร้างความพอใจในทันทีไม่ว่าจะทำพฤติกรรมใดเสร็จสิ้นลง การวัดความก้าวหน้าด้วยสายตามาในหลายรูปแบบนะคะ อย่างเช่นการจดบันทึกอาหารการกิน การบันทึกการออกกำลังกาย การตอกบัตรเข้างานอย่างตรงไปตรงมา หรือว่าแถบแสดงความคืบหน้าของการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ หรือแม้แต่จำนวนเลขหน้าของหนังสือที่อ่าน แต่วิธีที่ดีที่สุดในการวัดพัฒนาการของนิสัย ก็อาจจะใช้วิธีการติดตามผลของนิสัยก็ได้เช่นกันนะคะ วิธีการติดตามผลของนิสัยมันเป็นวิธีที่ง่ายๆ ที่วัดว่าคุณทำนิสัยนั้นอย่างต่อเนื่องหรือไม่ รูปแบบง่ายที่สุดก็คือการกากบาทบนปฏิทินในวันที่คุณได้ทำกิจกรรมนั้นค่ะ อย่างเช่น ถ้าคุณนั่งสมาธิในวันจันทร์ วันพุธ และก็วันศุกร์ ก็ให้คุณกากบาท 3 วันนี้ เมื่อเวลาผ่านไป ปฏิทินก็จะกลายเป็นเครื่องมือในการบันทึกพฤติกรรมของคุณ มีคนจำนวนนับไม่ถ้วนเลยนะคะ ที่คอยติดตามพฤติกรรมของตัวเอง แต่บุคคลที่มีชื่อเสียงมากที่สุดที่ทำเช่นนี้ก็น่าจะเป็นเบนจามิน แฟรงคลิน หนึ่งในผู้สร้างชาติของสหรัฐอเมริกา เมื่อที่เขาอายุ 20 ปีนะคะ เขาได้เริ่มพกสมุดโน้ตเล่มเล็กๆไปกับเขาด้วยทุกที่ และก็ใช้สำหรับการตรวจสอบตัวเองในเรื่องคุณธรรมประจำใจ 13 ประการ ซึ่งรวมถึงการกำหนดเป้าหมายต่างๆ อย่างเช่น จงอย่าเสียเวลา จงใช้เวลาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ และก็จงหลีกเลี่ยงบทสนทนาที่ไร้สาระ เมื่อหมดวัน เขาก็จะเปิดสมุดโน้ตและก็บันทึกพัฒนาการของตัวเอง เจอร์รี่ เซนฟิลด์ นักแสดงตลกชาวอเมริกัน ก็ได้ใช้วิธีการติดตามผลของนิสัย เพื่อตรวจสอบกิจวัตรการเขียนเรื่องตลกขบขันของเขา ในสารคดีเรื่องหนึ่งนะคะ เขาก็ได้อธิบายไว้ว่า เป้าหมายง่ายๆของเขาก็คือ จงอย่าแหกกฎ เวลาเขียนเรื่องตลกขบขันในทุกๆวัน เขาไม่ได้ใส่ใจว่าเรื่องขำขันที่เขาเขียนจะดีหรือไม่ดี หรือให้แรงบันดาลใจยังไง เขาสนใจแค่ว่าเขาจะต้องเขียนมันทุกวัน และก็ทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวัน จงอย่าแหกกฎนี่คือคาถาศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ จงอย่าแหกกฎในการโทรหาลูกค้าทุกวัน แล้วคุณจะสร้างตำนานแห่งวงการธุรกิจ จงอย่าแหกกฎการออกกำลังกายทุกวัน แล้วคุณจะมีสุขภาพแข็งแรงเร็วกว่าที่คุณคาดหวังไว้ จงอย่าแหกกฎเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆในทุกๆวัน แล้วคุณจะมี portfolio ที่น่าประทับใจ วิธีการฝึกติดตามดูนิสัยนะคะ ก็มีประสิทธิภาพมากเลย เพราะว่ามันช่วยให้กฎของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนั้นทำงานได้ผลมากขึ้น และก็ทำให้พฤติกรรมนั้นชัดเจน น่าดึงดูด และก็น่าพอใจได้ในขณะเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ในแต่ละเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ ประโยชน์ที่ 1 การติดตามผลของนิสัยมันจะช่วยให้เราเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน การบันทึกพฤติกรรมที่เราทำล่าสุดลงไป มันจะช่วยกระตุ้นให้เกิดพฤติกรรมนั้นอีกในคราวต่อไป วิธีการติดตามดูพฤติกรรมนั้นเป็นการสร้างปัจจัยกระตุ้นที่มองเห็นได้ชัด อย่างกิจวัตรที่เรากากบาทไว้บนปฏิทินหรือว่ารายการอาหารในรายการบันทึกการกินนะคะ เมื่อคุณมองดูปฏิทินแล้วก็เห็นรอยกากบาทนั้น มันก็เป็นการเตือนให้คุณลงมือทำพฤติกรรมนั้นอีกนะคะ มีงานวิจัยหนึ่งได้เปิดเผยว่า คนที่คอยติดตามความก้าวหน้าในเป้าหมายที่ต้องการ อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นการลดน้ำหนัก การเลิกบุหรี่ แล้วก็การลดระดับความดันในเลือด ก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จกว่าคนที่ไม่ได้ทำ มีการศึกษาชิ้นหนึ่งนะคะ ที่มีผู้เข้าร่วมการทดลองกว่า 1,600 คนก็พบว่า คนที่จดบันทึกการกิน ลดน้ำหนักได้มากกว่าคนที่ไม่ได้จดบันทึกเป็น 2 เท่า การติดตามดูพฤติกรรมให้เป็นกิจวัตรสามารถกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ การเฝ้าติดตามพฤติกรรมมันยังช่วยเราซื่อสัตย์กับตัวเองด้วย เราส่วนใหญ่ค่ะ มีมุมมองที่บิดเบือนต่อพฤติกรรมของเราเอง เราคิดว่าเราทำดีกว่าที่เราทำได้จริงๆ ผลที่วัดได้เป็นวิธีที่สามารถเอาชนะความมืดบอดที่มีต่อพฤติกรรมที่เราทำได้จริง และก็สังเกตเห็นผลที่เกิดขึ้นจริงๆในแต่ละวันอย่างการมองคลิปหนีบกระดาษในโถเพียงแวบเดียว และคุณก็รู้ในทันทีแล้วนะคะว่าคุณทำงานไปมากน้อยแค่ไหนในวันนั้น เมื่อมีหลักฐานที่ชัดเจนอยู่ตรงหน้า คุณก็จะโกหกตัวเองได้ยากแล้วค่ะ ต่อมามาดูประโยชน์ข้อที่2กันนะคะ การติดตามดูผลของนิสัย มันจะกระตุ้นให้เราอยากทำต่อไป รูปแบบของแรงจูงใจที่มีประสิทธิผลมากที่สุดก็คือความก้าวหน้า เมื่อเห็นสัญญาณว่าเรากำลังก้าวไปข้างหน้า เราจะมีแรงจูงใจให้มุ่งมั่นพัฒนาต่อไปตามเส้นทางนั้น การติดตามพฤติกรรมเช่นนี้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ เพราะพัฒนาการที่เราเห็นทีละเล็กทีละน้อยทีละนิดทีละหน่อย มันจะช่วยเติมเต็มความปรารถนาของคุณได้ในที่สุด เทคนิคการติดตามผลของพฤติกรรมนี้นะคะ มันก็ยังส่งผลดีในวันที่คุณเจอเรื่องแย่ๆด้วย และเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดความรู้สึกเศร้า คุณอาจจะลืมความก้าวหน้าทั้งหลายที่คุณอุตส่าห์สั่งสมมา การติดตามพฤติกรรมมันจะเป็นข้อพิสูจน์ที่คุณได้เห็นชัดเจนเลยนะคะว่ามันเกิดจากการทำงานหนักของคุณ ซึ่งมันเป็นการกระตุ้นเตือนเราค่ะ เป็นการกระตุ้นเตือนเบาๆว่าคุณมาไกลแค่ไหนแล้ว และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ช่องสี่เหลี่ยมว่างๆในปฏิทินที่คุณเห็นในแต่ละเช้า มันยังช่วยจูงใจให้คุณต้องเริ่มต้นทำต่อไป เพราะไม่อยากทิ้งความก้าวหน้าในกิจวัตรที่คุณอุตส่าห์เพียรพยายามทำมานั่นเอง ประโยชน์ข้อที่3ค่ะ การติดตามดูผลของนิสัยมันจะทำให้เรารู้สึกพึงพอใจ ข้อนี้ประโยชน์สำคัญที่สุดก็คือการติดตามพฤติกรรมมันเป็นรูปแบบหนึ่งของรางวัลที่คุณจะได้รับนะคะ มันเป็นความสุขที่ได้ขีดค่ากิจกรรมที่ทำได้ออกจากรายการที่คุณต้องทำไปทีละอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายตามแผนบันทึกการออกกำลังกาย หรือว่าการกากบาทในปฏิทิน การได้เห็นความก้าวหน้าไปเรื่อยๆ มันทำให้คุณรู้สึกดี ไม่ว่าจะเป็นขนาดธุรกิจการลงทุนที่ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ต้นฉบับของหนังสือเล่มใหม่ที่เขียนยาวเพิ่มขึ้นทุกวัน และถ้าสิ่งเหล่านี้ค่ะทำให้คุณรู้สึกมีความสุข คุณก็จะมีความอดทนเพียรพยายามมากขึ้นนั่นเอง การติดตามพฤติกรรมค่ะ มันจะช่วยให้คุณใส่ใจในสิ่งที่ทำ คุณจะสนใจจดจ่อที่กระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ คุณจะไม่ยึดมั่นอยู่ที่การมีซิกแพคเท่านั้น แต่คุณจะพยายามออกกำลังกายเป็นกิจวัตร และก็กลายเป็นคนที่ไม่ยอมพลาดการออกกำลังกาย สรุปแล้วค่ะ ก็คือการติดตามผลในการดูนิสัยมันจะช่วยให้คุณข้อที่1นะคะ สร้างปัจจัยกระตุ้นที่มองเห็นได้ชัดเจนที่สามารถเตือนเราให้ลงมือทำข้อที่2เป็นแรงจูงใจอย่างแท้จริง เพราะว่าคุณจะเห็นความก้าวหน้าในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ แล้วก็ไม่ต้องการที่จะเสียมันไป ข้อที่3คุณรู้สึกพอใจเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คุณเห็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นเรื่อยๆจากสิ่งที่คุณทำ และนอกจากนี้นะคะ การติดตามดูนิสัยนั้นยังเห็นได้ชัดว่าคุณกำลังจะกลายเป็นคนในแบบที่คุณปรารถนา ซึ่งเป็นหลักฐานที่มาในรูปแบบของการที่คุณได้รับความสุขจากรางวัลเฉพาะหน้า และรางวัลที่คุณปรารถนาอย่างแท้จริงนั่นเอง หลายคนต่อต้านไอเดียเรื่องของการติดตามผลและก็การวัดค่า เพราะว่ามันจะทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าเป็นภาระที่บังคับคุณให้ต้องทำกิจวัตรอีกถึง2อย่าง ก็คือกิจวัตรในการพยายามสร้างพฤติกรรมใหม่ๆ และก็กิจวัตรในการติดตามดูพฤติกรรมใหม่นั้น การนับกิโลแคลอรี่มันก็ฟังดูเหมือนกับว่าเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก มันดูเหมือนยากลำบากนะคะ ในยามที่คุณกำลังพยายามที่จะลดน้ำหนักอย่างหนัก การจดเบอร์ลูกค้าทุกคนที่โทรหา มันก็ดูเหมือนกับดูน่าเบื่อ มันดูเหมือนกับว่าคุณ รู้สึกว่าฉันมีงานที่ต้องทำอีกเยอะนะ การที่พูดว่าฉันก็แค่กินให้น้อยลง ฉันจะพยายามให้มากขึ้น หรือว่าฉันจะจำไว้ว่าจะต้องทำแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ง่ายกว่ามาก มีคนมากมายค่ะ บอกชัดเจนว่าฉันมีบันทึกการตัดสินใจ แต่หวังว่าจะได้ใช้มันมากกว่านี้ ฉันบันทึกการออกกำลังกายได้1สัปดาห์แล้วก็เลิก ฉันเคยทำแบบนั้นครั้งหนึ่ง ฉันจดบันทึกการกินเพื่อนับจำนวนแคลอรี่ แต่ก็ทำได้แค่มื้อเดียวแล้วก็เลิก การติดตามผลแบบนี้มันไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนนะคะ และก็ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องวัดผลทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต แต่ส่วนใหญ่แล้วค่ะ เราได้ประโยชน์จากการทำแบบนี้ในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง แม้เพียงชั่วคราวก็ตาม เราทำอะไรได้บ้าง เพื่อให้การติดตามผลนั้นง่ายขึ้น อย่างแรกค่ะ ก็คือการวัดผลควรเป็นไปโดยอัตโนมัติ คุณอาจจะประหลาดใจที่มีการติดตามผลของพฤติกรรมของคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัวมานานแค่ไหนแล้ว อย่างใบแจ้งเก็บเงินบัตรเครดิตที่ทำให้รู้ว่าคุณออกไปกินข้าวนอกบ้านบ่อยแค่ไหน นาฬิกาที่ช่วยบอกว่าคุณเดินมาแล้วกี่ก้าว แล้วก็นอนหลับนานกี่ชั่วโมง ปฏิทินของคุณช่วยบันทึกสถานที่ใหม่ๆ ที่คุณไปเที่ยวมาในแต่ละปี เมื่อคุณรู้ว่าจะได้ข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน ก็ให้เขียนโน้ตไว้บนปฏิทิน เพื่อที่จะทบทวนพฤติกรรมเหล่านี้ในแต่ละสัปดาห์หรือว่าแต่ละเดือน ซึ่งทำได้สะดวกกว่าการคอยติดตามทุกๆวัน อย่างที่2ค่ะ การติดตามดูพฤติกรรมโดยการบันทึกด้วยมือ ควรจำกัดอยู่แค่เรื่องสำคัญที่สุดสำหรับคุณ การติดตามกิจกรรมเพียง1อย่าง แต่ทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ดีกว่าติดตามกิจกรรม10อย่างเป็นระยะระยะนั่นเอง สุดท้ายค่ะ ให้จดบันทึกผลของการติดตามทันทีหลังจากทำพฤติกรรมนั้นเสร็จ พฤติกรรมที่ทำจนเสร็จคือสิ่งที่ต้องเขียนลงไป ซึ่งเป็นการผสมผสานกระบวนการในการต่อยอดนิสัยที่ได้กล่าวถึงไปแล้วนะคะ ที่มาดูค่ะ ถ้าเกิดว่าเราฝึกนิสัยใหม่แล้วเราล้มเหลว เราจะทำยังไงได้บ้าง ก็คือไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดจนเป็นนิสัยอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอมานานแค่ไหนก็ตาม แต่ชีวิตย่อมถูกขัดจังหวะได้ในบางครั้ง ความสมบูรณ์แบบนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ ไม่ช้าไม่นานก็จะมีเรื่องฉุกเฉินบางอย่างแทรกเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วย การต้องเดินทางไกลไปทำงาน หรือว่าครอบครัวต้องการเวลาจากคุณมากยิ่งขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็พยายามเตือนตัวเองด้วยกฎง่ายๆว่า อย่าหยุดทำเป็นครั้งที่2 ถ้าวันหนึ่งหยุดทำอะไรไปจากที่เคยทำเป็นนิสัย ก็พยายามกลับมาทำตามปกติให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าเกิดว่าพลาดการออกกำลังกายไปครั้งหนึ่ง ก็ต้องไม่พลาดอีกเป็นครั้งที่2ติดต่อกัน เมื่อไหร่ที่พลาดครั้งแรกไป ก็ต้องเริ่มต้นกลับมาทำใหม่อย่างเร็วที่สุดนะคะ การพลาดในครั้งแรกมันไม่ได้ทำลายคุณหรอกค่ะ แต่มันเป็นวงจรของความพลาดซ้ำๆ การพลาดครั้งแรกมันไม่ได้ทำลายคุณค่ะ แต่มันเป็นวงจรของความพลาดซ้ำๆที่มันจะตามมาต่างหากนะคะ อันนี้จดได้จดไว้เลยค่ะ ก็คือการพลาดในครั้งแรกเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุ แต่การพลาดครั้งต่อมา มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของพฤติกรรมใหม่ที่ไม่ดีนั่นเอง นี่เป็นลักษณะที่แตกต่างกันระหว่างผู้ชนะกับผู้แพ้นะคะ ครั้งหนึ่งไม่ว่าใครก็อาจจะทำผลงานได้ไม่ดี ออกกำลังกายได้ไม่เต็มที่ หรือว่าเจอเรื่องไม่ดีในการทำงาน แต่เมื่อไหร่ก็ตาม คนที่ประสบความสำเร็จ ถ้าเกิดว่าเขาเจอเรื่องล้มเหลวนะคะ เขาจะรีบลุกขึ้นใหม่ การทำผิดพลาดมันไม่ได้มีผลอะไรเลยหากเราลุกขึ้นมาตั้งหลักใหม่อีกครั้งอย่างรวดเร็ว แนวคิดนี้สำคัญเป็นอย่างมากเลยนะคะ สำคัญมาก แม้ว่าเราจะไม่สามารถทำบางสิ่งบางอย่างได้ดี หรือทำได้สำเร็จอย่างที่เราต้องการ แต่บ่อยครั้งที่คนเราเนี่ยตกอยู่ในวงจรความคิดที่ว่า ถ้าทำไม่ได้ 100% ทั้งหมดก็ไม่ต้องทำเลยดีกว่า ถ้าทำไม่ได้ 100% ทั้งหมดก็ไม่ต้องทำเลยดีกว่า แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การพลั้งพลาด ปัญหามันอยู่ที่ความคิดของคุณเองว่า ถ้าคุณไม่สามารถทำได้อย่างครบสมบูรณ์แบบ ก็ไม่ต้องทำเลยต่างหาก นี่คือความคิดที่ผิดมาก คุณอาจจะไม่ตระหนักว่าวันแย่ๆ หรือวันยุ่งๆที่เกิดขึ้นกับคุณนั้น มีคุณค่ามากแค่ไหน วันที่เลวร้ายของคุณอาจจะทำร้ายคุณมากกว่าวันแห่งการที่คุณนั้นประสบความสำเร็จ ถ้าคุณมีเงินอยู่ 100 จากนั้นค่ะ คุณทำกำไรได้ 50% นั่นคือคุณได้มาอีก 50 นะคะ รวมเป็น 150 แต่ถ้าคุณเองเนี่ยจะสูญเสียแค่ 33% ถ้าต้องกลับมาเหลือเงินเพียง 100 เท่าเดิม หรือว่าพูดอีกนัยหนึ่งก็คือ การหลีกเลี่ยงความสูญเสีย 33% ที่มีค่าเท่ากับการประสบความสำเร็จ 50% นั่นเอง ชาลีมังเกอร์ เขาได้กล่าวเอาไว้ว่ากฎข้อแรกในการฝึกฝนในการบ่มเพาะนิสัยก็คือ อย่าหยุดหรือว่าเลิกกลางคันโดยไม่จำเป็น อย่าหยุดหรือว่าเลิกกลางคันโดยไม่จำเป็น นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมการไม่ตั้งใจฝึกฝนการออกกำลังกายจึงเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าหากว่าวันหนึ่งที่ขี้เกียจและก็ไม่อยากออกกำลังกายเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ มันก็จะส่งผลต่อการฝึกฝนนิสัยรักการออกกำลังกายที่คุณเพียรทำมาก่อนหน้านี้ค่ะ ขอแค่ออกกำลังกายท่าง่ายๆ อย่างสวัสด10 ครั้ง วิดพื้น1ครั้ง หรืออะไรก็ตามค่ะ ถือว่ามีความหมายแล้วจงอย่าหยุดไปเลย อย่าหยุดไปเลย อย่าปล่อยให้ความพ่ายแพ้เข้ามาครอบงำความสำเร็จที่คุณอุตส่าห์สั่งสมมานะคะ นอกจากนี้สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณทำอะไรในช่วงเวลาการออกกำลังกายเสมอไป แต่มันอยู่ที่การกลายเป็นคนที่ไม่อยากพลาดการออกกำลังกาย มันง่ายที่จะไปออกกำลังกายตอนคุณอารมณ์ดีนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือ การยังคงทำกิจวัตรเดิมได้ แม้ในยามที่เราไม่อยากทำ แม้คุณจะทำได้น้อยกว่าที่หวังไว้ก็ตาม การไปออกกำลังกายแค่ 5 นาที อาจจะไม่ได้ช่วยให้สมรรถนะทางร่างกายของคุณดีขึ้นเท่าไหร่ค่ะ แต่อย่างน้อยมันก็ช่วยย้ำเตือนความเป็นคนในแบบที่คุณต้องการจะเป็น ทีนี้ค่ะ แล้วเมื่อไหร่ที่เราไม่ควรที่จะติดตามดูผลของนิสัยบ้าง สมมุติว่าคุณทำธุรกิจร้านอาหารใช่ไหมคะ และคุณอยากรู้ว่าพ่อครัวทำอาหารอร่อยหรือไม่อร่อย วิธีการหนึ่งที่จะวัดผลสำเร็จก็คือ การติดตามเฝ้าดูผลว่ามีลูกค้าเข้าร้านวันละกี่คน ถ้าลูกค้าเข้ามามากขึ้น อาหารจะต้องมีรสชาติดี ถ้าลูกค้าน้อยลง น่าจะต้องมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ตัวชี้วัดที่เป็นรายได้ต่อวันทำให้มองเห็นภาพของสิ่งที่เกิดขึ้นจริงค่อนข้างจำกัด เพราะการที่บางคนจ่ายค่าอาหาร ไม่ได้หมายความว่าเขาพอใจในรสชาติเท่านั้น แม้แต่ลูกค้าที่ไม่ได้ชอบในรสชาติ ก็ไม่ได้กินแล้วก็หนีนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าคุณประเมินจากแค่รายได้ ขณะที่อาหารอาจจะมีรสชาติแย่ลงไปเรื่อยๆ แต่คุณกลับแค่ใช้วิธีการทางการตลาดค่ะ การลดราคาหรือว่าวิธีต่างๆนานาเข้ามาช่วย แทนที่จะทำแบบนั้นมันน่าจะได้ผลดีกว่า ถ้าคุณเปลี่ยนมาติดตามดูว่า มีลูกค้ากี่คนที่รับประทานอาหารจนหมด หรือว่ามีลูกค้ากี่เปอร์เซ็นต์ที่ให้ทิปเยอะ ข้อเสียของการติดตามพฤติกรรมบางอย่างก็คือ เราจะถูกผลักดันให้วัดผลเชิงปริมาณมากกว่าวัตถุแท้จริงที่อยู่เบื้องหลัง ถ้าความสำเร็จของคุณถูกประเมินค่าด้วยรายได้ในแต่ละไตรมาส คุณจะมุ่งเน้นไปที่การขาย รายได้ และบัญชีรายรับรายจ่ายในแต่ละไตรมาส ถ้าความสำเร็จของคุณวัดจากน้ำหนักที่ลดลงเป็นกิโลกรัมบนตาชั่ง คุณก็จะมุ่งเน้นไปที่จำนวนกิโลกรัมที่ลดได้ แม้ว่านั่นจะหมายถึงการอดอาหาร กินแต่น้ำผัก ผลไม้ และก็ยาลดความอ้วน เพราะว่าจิตใจของมนุษย์ค่ะ ต้องการเพียงแค่จะเอาชนะ ไม่ว่าจะต้องเล่นเกมแบบไหนก็ตาม กับดักเช่นนี้ค่ะ เห็นได้ในหลายด้านของชีวิต เราเนี่ยจดจ่ออยู่กับการทำงานนานๆหลายชั่วโมง แทนที่จะเน้นทำงานที่มีคุณค่าให้สำเร็จ เรามุ่งมั่นที่จะเดินให้ครบ 19,000 แทนที่จะเน้นใช้ชีวิตโดยการดูแลสุขภาพในภาพรวมให้ดี เราสอนนักเรียนโดยใช้ข้อสอบที่เป็นมาตรฐานเดียวกัน แทนที่จะให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ ความใฝ่รู้ และก็การคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุมีผล โดยสรุปนะคะก็คือว่าเราเน้นที่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราวัดผล เราเน้นที่จะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราวัดผล แต่ถ้าเราเลือกวิธีการวัดผลผิดๆ เราก็จะได้พฤติกรรมที่ผิดไปด้วยเช่นกัน อันนี้จดได้จดไปเลยนะคะ สรุปค่ะ เราเน้นให้ความสำคัญกับสิ่งที่เราวัดผล แต่ถ้าเราเลือกวิธีการวัดผลผิดๆค่ะ เราก็จะได้พฤติกรรมที่ผิดไปด้วยเช่นกัน มีการกล่าวถึงกฎของ Goodhart ค่ะ ที่ตั้งตามชื่อของนักเศรษฐศาสตร์ที่ชื่อว่าชาล Goodhart นั่นเอง กฎนี้ได้บอกไว้ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่การวัดผลกลายเป็นเป้าหมาย เมื่อไหร่ก็ตามที่การวัดผลกลายเป็นเป้าหมาย มันจะเป็นจุดจบของการวัดผลที่ดี การวัดผลจะมีประโยชน์เมื่อใช้เป็นเพียงแนวทาง และช่วยเพิ่มบริบทให้เห็นภาพรวมที่กว้างขึ้น ไม่ใช่เพื่อให้มันครอบงำคุณ ตัวเลขจากการวัดผลแต่ละครั้งเป็นแค่ผลสะท้อนในเรื่องนั้นๆ ซึ่งเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพรวมทั้งหมด ในโลกที่ถูกขับเคลื่อนด้วยข้อมูล เรามักจะให้คุณค่ากับตัวเลขมากจนเกินไป และก็มองข้ามคุณค่าของบางสิ่งบางอย่างที่ดูเหมือนไม่ยั่งยืน บอบบาง และก็ยากที่จะประเมินคุณภาพ เราเข้าใจผิดว่าเราวัดคุณค่าได้เฉพาะเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นและก็มองเห็นเท่านั้น แต่เพียงเพราะคุณสามารถวัดค่าบางสิ่งได้ ไม่ได้หมายความว่านั่นมันจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนะคะ และเพียงเพราะคุณไม่สามารถวัดค่าบางสิ่งได้ ก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นไม่สำคัญเลย ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็เพื่อที่จะบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก ที่จะติดตามพฤติกรรมให้มันเหมาะสมค่ะ คุณอาจจะรู้สึกดีที่ได้จดบันทึก และก็คอยติดตามความก้าวหน้า แต่การวัดผลมันไม่ใช่สิ่งเดียวที่สำคัญนะคะ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมชัยชนะที่ไม่เกี่ยวกับน้ำหนัก จึงใช้ได้ดีสำหรับการลดน้ำหนัก ตัวเลขบนตาชั่งอาจจะเปลี่ยนได้ยาก ดังนั้นหากคุณจดจ่ออยู่กับตัวเลขนั้น แรงจูงใจของคุณก็จะลดลง แต่หากว่าคุณสังเกตเห็นว่าผิวพรรณของคุณสดใสมากขึ้น คุณตื่นเช้าขึ้น หรือว่าสมรรถภาพทางเพศของคุณดีขึ้น ผลลัพธ์ทั้งหมดนี้ค่ะ ถือว่ามีคุณค่ามากพอที่คุณจะคอยติดตามดูผล ถ้าคุณไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองได้รับแรงจูงใจจากตัวเลขน้ำหนักอีกต่อไป บางทีอาจจะถึงเวลาแล้วค่ะที่คุณจะหันมาให้ความสำคัญกับตัวชี้วัดที่ต่างออกไป ซึ่งจะส่งสัญญาณและก็แสดงความก้าวหน้าของคุณได้มากกว่าตัวชี้วัดเดิมๆ ไม่ว่าคุณจะวัดผลการพัฒนานิสัยยังไงค่ะ วิธีการติดตามผลของนิสัยก็ถือว่าเป็นวิธีง่ายๆ ที่ทำให้การฝึกนิสัยของคุณน่าทำต่อไปเรื่อยๆ การวัดผลแต่ละครั้งให้หลักฐานชัดเจนว่าคุณเดินมาถูกทางแล้ว และก็ยังทำให้คุณนั้นรู้สึกยินดีในความสำเร็จเล็กๆในแต่ละครั้งด้วยนะคะ